ครับผม กราบสวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณนะครับ เลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ มาให้พี่น้องคิดพิจารณา มักจัดขัดผ่านพี่น้องนะครับ ตัวเลขแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผม เอามาแล้วเสียงแจ๋วๆ พ่อใหญ่อ้วนผู้เก่า เอาแนวทางมาฝากต้อนซุมหมู่เจ้า ให้ปังหมานล้นผู้สู่คน แล้วเราจะทำยังไงพี่น้อง <laughs> เอานะครับ ก็มาดีๆ ก็มาสะดุดนะ แต่สูตรนี้รู้สึกว่าจะหยุดๆ เดินๆ นะครับ นี่เขาหลุดไปนะครับ งวดหนึ่งแล้วเขาก็มาเดินต่อ เพราะว่ามันมีเลข 2 ตัวนะครับ ผมอยากนำเสนอพี่น้องคืออย่างในสูตรนี้นะ สี่คู่วัดใจที่ผมทำนะ แต่นะครับผมก็เอาสูตรนี้สูตรเก่าของผมมาเดิน มันก็เดินได้นะพี่น้องนะ ก็เดินได้เลย แต่มันมี 3 ตัวนะครับ งวดที่แล้วนี่ พี่น้องดูนะ นี่ 8 กับ 9 นะครับ มาที่ 8 และ 9 5 กับ 6 นะครับ มาที่ 96 อันนี้มาที่ 82 นะครับ แต่นี่ไม่มาด้วยกันเลยนะครับ ผมเลยเสียดายมากมายก็นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เข้ามาบนนะครับ ชุดนี้เข้ามาล่างนะครับ 84 กับ 01 เนาะพี่น้อง โอ้ เสียดายมากเลยนะครับ เขาไม่มาด้วยกันเหมือนทุกงวด เห็นไหม ทุกงวดนี้ก็มาด้วยกัน เห็นไหม 9 กับ 6 นะครับ 8 กับ 2 เดี๋ยวก็จะมาตามกันต่อนะครับ ไปเป็นแนวทางกันพี่น้อง ไม่แน่วันนี้อาจจะมาด้วยกันก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยดูชมแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับ สูตรที่ใช้ก็จะเป็นนะครับ หมื่นนะครับ บวก 7 นะครับ นี่เด้อพี่น้องนี่ที่ผมใช้นั่นแหละ มันก็เป็นสูตรเก่าๆ เวลาเขาหยุดผมก็เปลี่ยนนะ เวลาเขาเดินต่อเราก็มาทำนะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ทำนองนี้นะครับ ไว้เป็นแนวทางซึ่งนะครับ ผมก็ใช้มานานแล้วล่ะ พี่น้องก็คงจะรู้นะครับ 8 นะครับ บวก 7 ก็ได้ 5 นะครับ ได้ 6 ได้ 7 นะครับ ได้ 5 ได้ 6 ได้ 7 นะพี่น้อง แล้วตัวที่มานะครับ ของงวดนี้ก็เป็น 7 นี่นะครับ ขอทำสูตรเดียวก่อนนะ มันจะได้ไปดูแล้วไม่งงนะครับ หมื่นหมื่นนะครับ บวกด้วย 7 นะครับ ก็ได้เท่ากับ 7 8 9 นะครับ เดินมาได้ 8 และ 9 นะครับ มาคนละนะครับ 8 มาบน 9 มาล่างนะครับ แล้วของวันศุกร์ที่ผ่านมาที่เราจับไม่ได้นะพี่น้อง เพราะว่ามาด้วยกันก็คือ เมินๆนะครับบวก7นะครับเข้ามาที่9 0และ1เนี่ย เขามาด้วยกันพี่น้องมา0และ1เลยเฮ้นี่ เราไปทำ2สูตรทีนี้มันก็งงสินะครับผมก็ไปจับอะไรก็ เนี่ยผมก็เน้นให้ถูกตัวอยู่9กับ1เนี่ยนะครับนี่ ผมก็เด่นให้ที่1เห็นไหมนี่เด่นอันนี้รองนะครับนี่ เด่นล่างนะครับ อันนี้เด่นรองนะครับไปจับที่7 1 8 1มันมา0 1เนี่ยมันมาด้วยกันนี่เห็นไหม เสียดายมากเลยพี่น้อง ถ้าเลขมาด้วยกันนี่จับลำบากมากพี่น้องผมจะบอกให้เอานะครับเข้ามาเบิ่งชมกันนะครับของวันจันทร์ที่26แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอให้จับให้ถูกตัวแล้วกันนะครับขอให้มาขอให้เดินต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีนะครับ เมินนะครับบวกด้วย7นะครับเลขตัวเดิมก็คือ9นะครับ0 1นะพี่น้องวันนี้นะ ส่วนอีกชุดนะครับ อีกชุดจะได้7กับ8นี่พี่น้องที่ได้7กับ8นี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมทำแล้วพี่น้องนะครับผมไปทำมาแล้วนะครับวันนี้ได้ตัวเดิมนะพี่น้องได้ที่7และ8วันนี้ก็ได้7และ8นะครับ พี่น้องอยากรู้สูตรก็ไปย้อนดูเอานะ ผมอาจจะไม่ทำให้มันเลอะเทอะเละเทะพี่น้อง วันนี้ได้7กับ8วันนี้ก็ได้7กับ8นะวันนี้เขาก็มาล่างนะครับ วันนี้มาบนล่างเด้อ5 6นะวันนี้มาบนมาล่างเลย นะครับวันนี้ได้7กับ8นะครับ7กับ8นะครับ มันจะมาให้เราไหมเรามาดูกันพี่น้องนะครับ7กับ8ไม่มีเลยพี่น้องไม่มี7กับ8หรือว่าเขาจะหลุดซะ มีเฉพาะ5กับ6นะครับ0มี901 901เด่นมากคือ1นะ0 9เด่นมากคือ1เลยล่ะพี่น้องนะครับส่วนรองมาก็คือ9กับ0นะครับ ซึ่งมันก็เป็นคนละสูตรกันนะครับ แล้วสูตรคัดก็5กับ6สูตรหนึ่งได้7กับ8ไม่รู้ว่าสูตรไหนจะหลุดนะพี่น้องเด้อ เอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมก็จะจับตามนี้นะ เพราะว่าเขาเคยมาด้วยกันเนี่ยพี่น้องไม่ใช่ว่าเขาไม่มานะครับมีงวดเมื่อกี้แหละที่มันไม่เข้า แต่เขามาทุกสูตรนะ ถ้าเผื่อเข้ามาด้วยกันนะครับเผื่อเข้ามาด้วยกันเหมือนงวดนี้แหละ8กับ2ถึงมา8 2เนี่ย7นี่ไม่มานะครับนี่มา7อยู่ แล้วงวดนี้นะครับมา8 6นี่6 8 8 8 5นี่พี่น้องเข้ามาด้วยกัน มีงวดที่ผ่านมาที่เขาไม่มาด้วยกันนะ ถ้าเกิดว่าเขามาด้วยกัน พี่น้องเราก็จับตามนี้เลย นะครับก็จะมี9 7นะครับ9 8 17 นะครับ แล้วก็ 18 นี่คือ 4 คู่นะครับ ที่น่าจับตามองนะครับ ถ้าเผื่อเข้ามาด้วยกันเนี่ยพี่น้องนี่นะครับ นี่แหละสูตร 4 คู่วัดใจนะครับ พี่น้องก็ฟังให้จบนะครับ ดูให้จบฟังให้ครบสันดอก อยู่เป็นหมู่เป็นพวกแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องนะครับเนาะ เป็นเพื่อนและให้กำลังใจ พี่น้องก็ปล่อยไว้ให้ผมพูดอยู่คนเดียวก็ได้นะ เบิ่งอย่าข้ามโฆษณาพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลนะครับ เราก็ทำไปนะครับ ทำไปเพื่อนะครับแบ่งปันแนวทางกันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูเลขวิ่ง เอาชุดนี้ให้มันเสร็จก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ชุดกันนะครับ กัน ชุดกันจะเป็นนะครับ 0708 นะ 0708 นะครับ ก็จะมี 2 ชุดนี้ แล้วเกิดว่านะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขามาด้วยกัน ก็ไม่มาด้วยกันเหมือนงวดที่แล้วเนี่ย เห็นไหม ไม่มาด้วยกัน แต่เขาชุดนี้เข้ามาด้วยกัน ตัวที่น่าจับตามองนะครับ ตัวที่น่าจับตามองก็คือนะครับ 19 นี่เด้อพี่น้องนะครับ ผมจะเน้นแบบนี้เลยละ 19 เลยนะครับ วิ่งนะครับ วิ่ง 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 วิ่งนะครับ วิ่งงวดนี้ผมให้ไปที่ งวดนี้ผมให้วิ่งไปที่บนนะครับ วิ่งบนเด้อนะครับ เพื่อให้มันเป็นแนวทางเดียวกันนะครับ งวดนี้เด่นที่ 1 นะครับ เด่นที่ 1 รองที่ 9 นะพี่น้อง ฉะนั้นนะ ฉะนั้นพี่น้อง ถ้า 1 กับ 9 นะ ผมก็จะให้หลักๆเลยก็คือ 9 ที่มี 9 นะ ที่มี 9 แล้วก็มี 1 ก็จะเป็น 17 นะครับ แล้วก็ 19 นะครับ ไว้เป็นนะครับ แนวทางกันนะครับ นี่เด้อพี่น้อง ผมวิเคราะห์นะครับ ตามหลักนะพี่น้องเนาะ เพื่อให้พี่น้องทั้งเกิดว่ามาด้วยกันแล้วก็ไม่มาด้วยกันนะครับ ก็เลยจะเป็นสี่คู่วัดใจนะครับ ก็จะมีสี่คู่นี้นะครับ ถ้ารองก็มี 18 นะพี่น้องนี่ ไม่ระบายสี เดี๋ยวมันจะเลอะไปหมด เดี๋ยวจะเลอะนะครับ ดูแล้วมันจะเป็นมั่วๆนะ เข้ามาได้ทั้งนะครับ ทั้ง 1 และทั้ง 9 เลยเด้อพี่น้อง ดีไม่ดีมา 19 เลยนะครับ เฮาก็คิดไว้นะครับ คำนวณกันเบิ่งนะครับเนาะ พี่น้องมักกะจัด ขัดกะแค่เลื่อนผ่านเด้อ ผมก็เน้นให้นะครับ ตัวนี้ก็นะครับเป็นตัวรองนะครับ ให้พี่น้องนะครับ พิจารณาทำทุกวิธีทางเลยพี่น้องให้มันได้นะ ถ้าตัว 1 นะครับ ถ้า 1 มานะครับ เขาก็เด่นไปที่ 19 17 นะ 17 นะครับ ถ้ามา 9 ก็มี 97 98 นะครับ ผมก็ตามนี้นะพี่น้องนี่จับให้หมดแล้ว แล้วก็เด่นให้ 4 คู่นะครับ ไปพี่น้องเป็นแนวทางกันนะครับ หรือว่าพี่น้องนะครับไม่ชอบ พี่น้องก็เอา 1 กับ 9 ไปจับกับอะไรก็ได้ที่พี่น้องชื่นชอบนะครับ 97 ก็อยู่นี่ 98 ก็อยู่นี่นะครับ จับให้แล้วทุกตัวนะครับ 07 08 17 18 นะครับ เอาจังใดก็ขอให้มาก็แล้วกัน ขอให้เขานะครับ ขอให้เดินต่อ ขออย่าได้สะดุดพี่น้อง ขอให้พี่น้องนะครับ รับโชครับทรัพย์กัน เอาโชคดีตลอดปีตลอดไปครับพี่น้อง เฮงๆ ปังๆ มันๆ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ สูตรหวยน้าอ้วน ขอบคุณหลายๆ ครับผม